ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์นะให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับกดติดตามแล้วมันไม่แจ้งเตือนนะผมขอแนะนำเลยนะครับกดยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่นะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนปรับเป็นทั้งหมดด้วยนะครับทุกคนรับชมคลิปพร้อมกันเลยนะครับไปกันเลยโอเคสวัสดีครับทุกคนพบกับผมทอมมี่จังนะครับทุกคนซึ่งเกม Pet Simulator X นะครับทุกคนอัปเดตใหญ่ครั้งล่าสุดเมื่อ1เดือนที่แล้วนะครับทุกคน ซึ่งเมื่อ6วันที่แล้วมันก็อัปเดตเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นการอัปเดตเอากล้วยหรือว่า banana มานั่นเองนะครับทุกคนถามว่ามันดีไหมกล้วยกับ banana มันก็เหมือนกันแหละเนาะกล้วยกับ banana นะครับทุกคน แต่ว่ามันมี2ระดับนะครับระดับแรกก็คือระดับ basic นะครับระดับที่2ก็จะเป็นแบบ Exclusive นั่นเองนะซึ่งกล้วยนะครับหาได้ทุกโลกเลยนะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับต้องการสุ่ม basic ให้มันได้พร้อมกับ Exclusive นะครับผมขอแนะนำเลยนะไปสุ่มที่โลกสุดท้ายเลยนะครับแต่ผมขอแนะนำเป็นโลกแรกเนาะทุกคนไม่ใช่โลก hardcore นั่นแหละทุกคนใช่เพราะว่าถ้าเป็นโลก hardcore ปุ๊บมันอาจจะใช้เวลาสุ่มนานนิดนึงนะครับทุกคนผมขอแนะนำเลยนะ2ตู้นี้เลยนะครับทุกคนให้เรานะครับปิดทุกอย่างนะครับยกเว้น basic หรือว่า Exclusive นั่นเองนะถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการแค่ Exclusive อย่างเดียวเนาะก็ปิดหมดทุกอย่างนะครับแต่ว่าเราไปสุ่มที่โลกแรกดีกว่านะโลก shop เลยนะตรงไข่พวกนี้ก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนสุ่มได้ทุกตู้เลยนะครับประมาณนี้เลยซึ่งตัวกล้วยนะครับระดับ Exclusive นะครับความสามารถของมันนะก็เท่ากับแมวยักษ์เลยนะครับทุกคนซึ่งมันมี buff หลักๆของมันก็คือ Best Friend นั่นเอง Best Friend นะครับหลายๆคนถามว่ามันคืออะไรหรอมันคือ buff ที่ดูด damage ที่เยอะที่สุดในตัวของเรานะครับเข้ามานั่นเองนะครับทุกคนซึ่งมันดีนะซึ่งมันดีนะครับทุกคนใช่แล้วมันก็มี buff ย่อยด้วย buff หลักของมันก็คือ Best Friend เนาะแล้วก็ buff ย่อยของมันก็คือ super ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น strength หรือว่า ต่างๆนั่นแหละประมาณนี้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูใน Trading Plaza กันเลยดีกว่าว่ามันจะมีคนได้กล้วยหรือเปล่านะครับทุกคนแต่ผมคิดว่าผู้เล่นน้อยลงด้วยแหละไม่น่าจะมีใคร AFK สุ่มหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูใน Trading Plaza พร้อมกันเลยนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ใน Trading Plaza เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีคนขายกล้วยหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีหรอกมั้งซึ่งมันมีโอกาส drop น้อยกว่าแมวยักษ์นะครับคือมัน drop ยากกว่าแมวยักษ์ของเรานั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้นะครับมีแมวยักษ์ที่สุ่มได้ก็คือพิเซลนะครับโลกพิเซลอ่ะเนาะทุกคนซึ่งมันน้อยกว่านั้นนะครับ10เท่านะครับทุกคนคิดดู ซึ่งตัว Huge Pixel Cat นะครับ สุ่มได้ยากแล้วนะครับทุกคน ตัวนั้นสุ่มได้ยากกว่า 10 เท่าเลยนะ ระดับ Exclusive เนาะอันนี้นะ ขอบอกว่าระดับ Exclusive นะ แต่ว่าระดับ Basic ผมคิดว่ามันก็ยากอยู่ดีแหละ ใช่ มันก็ยากเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคเนาะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากสุ่มหรือว่ายังไงนะครับ ก็มา AFK สุ่มได้เลยนะ ผมคิดว่าในอนาคตมันน่าจะจำเป็นแหละตัว basic ของมันอะเนาะ แต่ตัว Exclusive มันผมไม่รู้ว่ามันจะจำเป็นหรือเปล่า มันก็ดีแหละ มันดีเทียบเท่ากับแมวยักษ์เลยอะเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สุ่มได้แล้วนะ ผม ทักมาหาผมได้นะครับทุกคน แต่ผมขอแบบรีวิวแบบ Exclusive นะ basic ไม่ต้องก็ได้ ผมอยากรู้จังว่า Exclusive นะครับ จะมีคนสุ่มได้หรือเปล่านะ และมันจะเป็น buff Best Friend หมดทุกอันเลยหรือเปล่านะ โอเคเนาะ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปวิดีโอนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับ บ๊ายบาย